ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
พ่อบ้านตรงที่ล่ะ เอาเบิ่งดู
แต่ละมือมันสิไล่ปิดประตูห้องนั่นประตูห้องนี้
เออ ไหนไหนกวาดบ้านป้าดพ่อ
เก่งมากลูกเก่งมาก
โอ้ย นี่แหละหูจ้ากวาดบ้านใส่สองอัน
ใช่ใช่วันนี้ไปอย่างเรียน
เอาสู่เขาลูกสู่เขา
เก็บแพมเพิร์สเองด้วย
สู่เขาลูกสู่เขาเออเอากวาดลูกกวาดเอ
ไหนไหนพ่อเอ็มทำยังไงลูกอากวาดตักขยะยังไงครับ
อ เออเอาลูก
ไหนทำไงลูก
กวาดนะ
โอ้ยเก่งไรเนาะ
ป้าดมาหูจักควบแท้ ลูกผู้ใดนี่ฮะ ฮะแม่ก็ต้องจ้างในบ้านแล้วนี่
แม่
เออ
อากวาด
เกียวแม่สวยไหมเกียวแม่หุ่นดีไหมเกียว เกียว
ไหนพุงแม่ไหนพุงแม่มีไหม
เกียวดูสิ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ